และตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่นี่เลยครับมินิมูร่าฟาร์มอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงควายอันดับแรกครับผมต้องนึกถึงควายที่อยู่ตามท้องนาครับควายที่ไว้ไถนาเป็นเกษตรกรที่คอยที่ช่วยเกษตรกรทำนาทำไร่ทำสวนทุกอย่างเลยครับแต่ที่นี่ครับเขาบอกว่า Queen of Buffalo ถ้าควายบ้านเราเนี่ยซื้อตัวละ ห้าหมื่น ที่นี่ครับตัวละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทควายส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเป็นควายเนื้อแต่ที่นี่เป็นควายนม ให้น้ำนมมากกว่าควายปกติถึงสี่เท่าตัว และราคานมแพงกว่านมวัวถึงสองเท่าตัวโอ้โหอยากเห็นเหลือเกินครับว่าราชินีแห่งควาย Queen of Buffalo เป็นยังไงไปชมกันเลยไปดูกันเลย อ้าวนี่ไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถามคุณโอ๊ตก่อนเลยควายที่นี่ทำไมถึงแพงจังอะ
ก็มันไม่ใช่ควายไทยอะครับ มันเป็นควายที่ import เข้ามาจากอินเดีย
มาจากไหน ควายอินเดียเหรอ
ใช่ ก็คือพื้นเพมันอยู่ที่อินเดียครับ แต่คือประเทศที่นิยมเลี้ยงกันมากๆ ก็คืออยู่แถวแบบพวกยุโรป อิตาลี บัลแกเรียอะไรพวกเนี้ยครับ
เลี้ยงกันเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไหม
ใช่ ได้ไปดูเลยครับ
ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างตามเลยครับ
เชิญเลยครับ
ควายมูร่าหรือมูร่าบัฟฟาโลเป็นควายที่เลี้ยงไว้ผลิตน้ำนมมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ที่รัฐปัญจาบและรัฐหรยานาประเทศอินเดียนั่นเองนะครับและมีลำตัวสีดำหน้าผากนูนเขาสั้นและก็ม้วนงอด้วยนะครับ
ยังไงครับถึงตั้งชื่อว่าราชินีแห่งควายเลย
เพราะว่าควายพันธุ์นี้ครับสายพันธุ์มันชื่อควายมูร่าเลย
ครับ อ่ะมูร่า
นะครับ ใช่ ก็คือควายมูร่าเนี่ยมันเป็นควายพันธุ์นม
พันนม
ใช่ เป็นควายที่ให้ปริมาณน้ำนมเนี่ยเยอะกว่าควายพันธุ์อื่น
แล้วแบบนี้เอามาเลี้ยงเมืองไทยเนี่ยมีปัญหาไหมครับ
ๆ ไม่มีเลยครับ เลี้ยงง่ายกว่าวัวอีก
ทำไมเหรอ
ต้นกำเนิดอย่างที่บอกต้นกำเนิดที่อินเดีย อินเดียมันแบบหนาวจัดร้อนจัด
อ่า อ่าฮะ
อยู่ได้หมด
อยู่ได้หมดและอีกอย่างหนึ่งผมเห็นหนองน้ำอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ทำไมเขาชอบ ลงน้ำล่ะฮะ
อ่าควายพันธุ์นี้ครับเป็น water buffalo เป็นควายที่ต้องอยู่ในน้ำก็คือสมมติว่าเวลามันร้อนมันอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะลงไปว่ายน้ำ
ครับ
ควายมูร่าเป็นควายที่รักสะอาดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมชอบแช่น้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกายแตกต่างจากอุปนิสัยควายทั่วๆไปนะครับและมีความสุขเมื่อได้เจอกับผู้เลี้ยงและชอบการหยอกล้อเมื่อถึงเวลารีดน้ำนมจะเดินเรียงแถวรอรีดนมจัดว่าเป็นควายสายพันธุ์ที่ให้น้ำนมได้ดีที่สุด
แล้วกี่ปีครับถึงจะให้น้ำนมได้
คือที่นี่ก็จะมีการตรวจครรภ์ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็คือตัวไหน
ครับ
ท้องปุ๊บก็คือจะมีการขุนอะไรเงี้ยพอมันจะตั้งท้องวันสักสิบเดือน
โอ้โห
ครับ
สิบเดือนเลย
ใช่สิบเดือนแล้วก็จะคลอดลูกหลังจากนั้นก็คือจะถึงจะให้น้ำนม
ครับ
ได้
ซึ่งแม่พันธุ์หนึ่งตัวสามารถผลิตน้ำนมได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพันสามร้อย ลิตรต่อรอบ และให้นมได้นานถึง แปดถึงสิบ เดือนนะครับ ปัจจุบันควายมูร่าเป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในประเทศแถบอเมริกาใต้และยุโรป เช่น อิตาลี บัลแกเรีย นั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้คุณโอ๊ตเป็นเจ้าของเนี่ยมีกี่ตัว
คือที่ฟาร์มใหญ่ตรงนี้จะมีประมาณเกือบ ห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัว
ครับใช่
โอ้โหท่านผู้ชมตีเฉลี่ยตัวละแสน คิดดูเอาเองครับ เห็นอย่างนี้แล้วอยากกินนมควายแล้วสิครับ
ก็เดี๋ยวเชิญคุณสมจิตไปที่โรงรีดนมนะครับแล้วก็ตรงนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันที่นี่
ครับได้เลยครับเดี๋ยวไปเอานมมากินกันที่นี่เลย
ครับ ได้ครับ
ไปผมไปเลยนะ
ครับไปเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับไปเลย
และต่อไปพี่สมจิตจะไปทำการรีดนมควายที่โรงรีดนม จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ตามไปดูกันเลยครับ
และตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ฟาร์มควายนะครับที่จะทำการรีดนมก่อนที่จะรีดนมควายต้องทำไงกับควายครับ
ต้องอาบน้ำให้ควายก่อนนะคะอาบน้ำให้สะอาดนะคะ
ไอ้พี่
ค่ะ
เขาจะยืนนิ่งมากนะท่านผู้ชม
ควายนี่เขาชอบน้ำอะค่ะเขาจะยืนให้อาบน้ำ
ควายนี้เขาชอบน้ำด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
และตอนนี้ควายก็เข้าซองทุกตัวแล้วนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะรีดนมวัวเนี่ยต้องทำไงต่อ
เราต้องเช็ดเต้านมก่อนนะคะ
ต้องเช็ดทำไมต้องใช้ผ้าสองผืนครับ
ค่ะตัวนี้จะเป็นน้ำคลอรีนนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่าอะค่ะ
อ๋อใช้คลอรีนก่อน
ค่ะเราต้องใช้คลอรีนเช็ดก่อนเพื่อฆ่าเชื้อเต้านมอะค่ะ
นะครับ ครับ ลุยเลยครับนี่ครับคือเครื่องดูดนมนะครับ
มันจะมีอยู่สี่เต้าเราก็ใส่ หนึ่งเต้าก่อนนะคะ
เต้าก่อน
แล้วก็ตามด้วยอันที่
เต้าที่สอง
สองค่ะ
อุ้ย พี่ล้นพี่ล้นอยากทำมั่งอยากทำมั่ง
ค่ะ ทำเลยค่ะ
เอาละ เต้าที่สาม
ค่ะ
อุ้ยดูดดังบุ๊บเลยอะ โอ้ยเข้าไปแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วเอาแล้วตุบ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 โอ้ยฟินเลย อย่างนี้ก็สบายเลยสิ
ค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยจำได้ไหมว่ารีดได้ประมาณกี่กิโล
วันหนึ่งก็อยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณห้ากิโลต่อตัวต่อวัน
วันหนึ่ง เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่ล้นครับเดี๋ยวพี่ล้นดึงที่ดูดนมออกเลยเดี๋ยวผมจะรีดนมสดๆจากมือใส่แก้วแล้วก็กินนมควายเลยอ่าดึงออกเลยวิธีที่จะรีดนมควายด้วยมือทำยังไงครับพี่
ค่ะ เราต้องเอานิ้วโป้กับนิ้วชี้เนี่ยค่ะ
ครับ
แนบกันอย่างเงี้ยค่ะตรงอย่างเงี้ยนะคะทำแบบนี้ค่ะคือตรงตรงกลางของเส้นตรงรูนี่ตรงหัวนมเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งอะค่ะเป็นเขาเรียกว่าเส้นรูนมอะค่ะ
นะฮะ ครับ ครับ อือฮึ
แล้วทีนี้เราก็เอามือกักไว้คือเรารัดมันไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เอามือไล่ลงมาบีบอย่างเงี้ยค่ะ
บีบ อุ้ยออกมาแล้ว
เนี่ยค่ะเราก็จะไล่มันลงมามันก็จะออก
เอ้ยออกมาแล้ว
หนึ่งเราไล่หนึ่งสองสามอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะออกมา
จะลองรีดนมควายด้วยมือแล้วก็กินสดๆ นี่ล็อกไว้ปึ๊บ
ค่ะแล้วก็หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไล่มาเลย ค่ะบีบออกแล้วค่ะ
เฮ้ย ออกมาแล้ว อ้าว ติดว่า อ้าวหายเส้นนมหาย
แม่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  เรียกได้ว่าการรีดนมควายนั้นคนที่ต้องชำนาญหรือว่าเคยชินกับการรีดนมควายเท่านั้นนะครับที่จะรีดออกมาได้ง่ายได้แบบนี้อ้าวพี่สมจิตรีดเข้าไปรีดเข้าไปพี่รีดเข้าไป
จับแล้วก็รู้สึกว่าฟินนะฮะนิ่มๆคล้ายนมวัว อืมเอาละครับ เรียบร้อยครับนมควายสดสดสดจากเต้าด้วยมือผมเอง เหมือนคาราเมล
คาราเมล
เหมือนนมนะฮะแต่ว่า
เหมือนน้ำมะพร้าว
เหมือนน้ำมะพร้าวแต่ว่าเนื้อนมอ่ะมันข้นกว่า
ค่ะ
ผมพร้อมแล้วผมกินเลย
อย่าเพิ่งกินค่ะอย่าเพิ่งกินยังกินไม่ได้ค่ะต้องไปพาสเจอร์ไรซ์ก่อน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ยังกินไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียค่ะ
เอาเหรอต้องพาสเจอร์ไรซ์ก่อนเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวให้พี่ไปพาสเจอร์ไรซ์
ค่ะ
และผมจะไปกิน
ค่ะ
นมควายสดๆครับผมไปเลยพี่พาสเจอร์ไรซ์ให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
ผมรอคอยเวลานี้มานานแล้วครับนมควายสดๆเอ้ยสี่เต้า ดูนี่นะ น่าจุ๊บมากเลยนมควายเนี่ย ครู่เดียวฮะได้กิน
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่านมควายมูร่านั้นสามารถนำไปทำอาหารเครื่องดื่มและไอศครีมเหมือนนมวัวทั่วไปได้เหมือนกันแต่ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของนมควายมูร่านี้ก็คือการนำนมควายมูร่ามาทำชีสนั่นเองนะครับเพราะน้ำนมควายมูร่าที่ได้นั้นมีโปรตีนและแคลเซียมที่มากกว่านมวัวถึงสี่เท่านั่นเองนะครับและในตลาดตอนนี้ขายดีถึงขั้นผลิตกันไม่ทันเลยทีเดียวละครับ
กว่าจะได้นมเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับต้องผ่านการพาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อยนะครับเราก็จะชนขวด กันเลยครับ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ฮะครั้งแรกที่ผมได้กินนมควาย รสชาติ บอกได้เลยครับว่ามันเข้มข้นกว่านมวัวนะ
ใช่ครับเนื้อนมมันจะเข้มข้นกว่า
เหมือนนมเข้มแต่ว่ากลิ่นนี่คือแบบเหมือนนมวัวเลย
อืมถูกครับ
ฮะแต่ว่าความเข้มข้นเยอะกว่าแน่นอนครับนี่แหละฮะกว่าจะได้นมแต่ละแก้วครับต้องเปิดเพลงคลอเบาๆให้ควาย featuring กันแล้วนมจะได้เยอะๆพอนมเยอะเสร็จปุ๊บก็เป็นนมให้เรารับประทานอย่างนี้ครับ ให้โปรตีนสูงแคลเซียมสูง คอเลสเตอรอลต่ำนี่คือประโยชน์ของนมควายฮะหันมาทานนมควายกันเยอะๆครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอ๊ตมากๆเลยนะครับ
ถูกครับ ครับ
ขอบคุณครับคุณโอ๊ตครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากว่าจะได้ออกมาเป็นนมควายให้เราได้กินกันนั้นต้องผ่านขั้นตอนอะไรมามากมายเพื่อเราได้สัมผัสกับรสชาติของนมควายที่แสนจะอร่อยหากใครที่ยังไม่เคยได้ริมลองรสชาติของนมควายมูร่าราชินีแห่งควายแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ
และผมขอการันตีเลยนะครับว่าราชินีแห่งควายมูร่าอึ้งทึ่งเสียว